ลูกโดดพร้อม โอ้ เอ้ยเฮ็ดอีหยังกินดีพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆพูดนะ พูดนะ หม้อบักใหญ่หนึ่ง กลับมาบ้าน ยายเฒ่า เอ้ยจังกักจังคัก หมกไข่มดแดงแล้วพี่น้อง พูดนะ เอ้ยใบตองมาสิตัดมา ผักก็เก็บมา
เอาโรยได้หลัง
ใส่เลย ไอ้มือเหี่ยวเห็นได้กินนี่แซ่บขนาดนี้พี่น้องเอ้ย มาได้หมกปิ้งใบตอง ใส่หมดโลด แม่ใส่ลูกโดดไป ฮะ
ได้แล้ว
ยั่วบัดนี้ยั่ว หมกไข่มดแดงนี่ต้องปิ้งเลยพี่น้องห่อใบตองปิ้ง แซ่บหมดเท่านั้น ไข่มดแดงมาโลนึง ยายเรามักไข่มดแดง พอดีน้องชาย เห็นงานอยู่การไฟฟ้า ผู้เฒ่าเพิ่นไปแย่มาว่าเอาอ้ายเอาโลครึ่งเด้อซั่นดอก น้องเขาได้มาให้โลนึงแม่เราแบ่งไปให้ ผู้อื่น พี่ได้โลนึงเด้อเออบ่เป็นหยังเอามาโลดซั่นดอกโลนึง
อันทุบประตูเข้าไปเลยหน้าเอาถึงอันละ เดี๋ยวจะไปลงต้องทุบ อันเขาคนแห้งมันแตก อืม
แม่สิเฮ็ดจักหมกนี่
จ้ะ
เฮ็ดไปอย่าเฮ็ดหมกใหญ่หลาย
หมกไง
หมกใหญ่นี่ล่ะเอ้า
ไงมัน
มันสิสุกยาก บ่ได้สิหาหมกพู้นล่ะ
โอ้ยมันหลายเนาะ เฮ็ดหมกหน่อยหลายก็สิอันนี้
หาหมกหาหมกหาหมก แม่ย่า ลูกไผ่ อีกบ่โดนอีกบ่โดน อีกบ่โดนก็ได้กินแล้ว ได้หมกบักใหญ่เนาะ <laughs> ได้ทั้งหมด7หมกพี่น้อง กิโลหนึ่ง500 บาท ลงบุญนึงว่าเป็นโลละพันก็ซื้อกินโลดเมื่อวานไปแย่หมดก่อยแปะตายออกฮ้อนหมดโตได้แต่ไข่ผากกับแม่เป่ง <laughs> อันนี้เพิ่นแย่มาขายให้500 บาทก็มันคุ้มคักโอ้ย พี่น้อง7หมก <laughs> สมใจอยาก ของฝาก ของฝากอีแม่อีแม่แล้วมักไข่มดแดง เอ้ย ฮ้อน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  พี่น้องเอ้ย
หอมมาก
หอมบักคัก เปิดสองหมกเลย7หมกพุ่นเนาะ ผมแห้ง แม่เรามัก เจ้าของก็มักคือกันเหรอวะ ว่าอยากให้เพิ่นได้กิน แพงปานใดก็ซื้อมาสู่เพิ่นกินดอก ซ้ำเรากินได้มึงพี่น้องแต่ว่าก่อนอื่นขอซิมก่อน <laughs> ขอลองบุญซิมก่อน หอมใบอีตูหอมใบตองหวนหวน คำเขาปีปี ลูกโดดพร้อม โอ้ <laughs>
แต่ละคนก็บ่ฟ้าวมาทีเดียว
ตำบักฮุงเฮิมอีกว่านี่พี่น้องเอ้ย นะ มึงเอามึงเอามึงเอา กลับมาบ้าน ยายเฒ่า เอ้ยจังกักจังคัก มกแข้งมาแดงแล้วพี่น้อง พูดอ่ะ